안녕하세요 สวัสดีค่ะทุกคน ก็ห่างหายไปนานในการทำคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้เราก็กลับมาทำคลิปวิดีโอพร้อมกับวันนี้เปลี่ยนสตูดิโอใหม่นะคะ ก็คือใช้ห้องนอนของตัวเองนี่แหละค่ะในการทำเขาเรียกว่าอะไร ทำอยากลองเปลี่ยนแนวดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราก็ มี สาระดีๆ มาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องอีน้องคำเบ้า in Korea นะคะ ก็คือตามหัวข้อเลย เราจะมาพูดถึงการที่ถูกคนเกาหลีในที่ทำงานนะคะ คุกคาม แล้วก็ดูถูกนะคะ แล้วเราก็ มีวิธีการรับมือแนะนำให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ได้เตรียมรับมือกันว่าถ้าสมมติว่ามาทำงานที่เกาหลีแล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้ จะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ จริงๆแล้วอะค่ะ เรื่องที่เราโดนคุกคามน่ะ เราโดนมาตั้งนานแล้วนะคะ ทุกคนโดนมาตั้งแต่ เรามาทำงานที่เกาหลีแรกๆเลยค่ะ แต่ทีนี้เราตอนนั้นเราก็อยากจะมาออกมาทำคลิปเหมือนกันนะคะ แต่เราคิดว่า ช่างมันเถอะเรื่องมันผ่านไปแล้วแล้วคือเราเห็นการครั้งนั้นนะทำให้เราแบบ หวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาที่ทำงานที่นี่นะคะ ก็ คนเกาหลีคนนั้นน่ะก็ยังทำงานที่เดียวกับเราอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ยังทำงานอยู่ในส่วนเดียวกัน แต่ว่า อยู่คนละแผนกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ได้มาอะไรกับเราแล้ว ในเรื่องการคุกคามนะคะ แต่ว่าคนเกาหลีคนเดิมนี่แหละค่ะ ที่มาดูถูกเราก่อนหน้านี้ค่ะ ก็มีน้องนะคะทักเข้ามาถามว่าพี่อยู่ที่เกาหลีอะค่ะเคยโดนคนเกาหลีน่ะดูถูกเรื่องการเป็นต่างชาติไหมอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนั้นน่ะเราตอบน้องไปว่าไม่นะเราไม่เคยเจอเกาหลีที่ทำงานเรานะคือใจดีมาก ก็เป็นเรื่องจริงนะคะ ทุกคน เรื่องที่เราโดน คนเกาหลีในโรงงานดูถูก เราเพิ่งจะมาโดนมาเมื่อก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะกลับไทย ก่อนที่จะกลับบ้าน ที่จะกลับไปต่อแท็กมานะคะ ก็ ตอนนั้นก็มีเรื่องกันนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็โอเคเรามาเข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะคะ เรื่องที่เราโดนเกาหลีในโรงงานคุกคามนะคะ เหตุการณ์นะมันเกิดมาตั้งแต่ตอนที่เรามาเกาหลีปีแรก ก็คือปี 2018 ใช่ไหมคะ เรื่องมันจะยาวหน่อยนะคะทุกคน แต่เราอยากให้ทุกคนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็ ฟังไว้ ใช้ในการป้องกันตัวเองนะคะ จากคนแบบนี้ ก็คือ <coughs> เริ่มเรื่องเลยก็คือตอนนั้นนะคะ เราเข้ามาทำงานเกาหลีปีแรกปี 2018 ใช่ไหมคะ ก็เราได้มาทำงานที่นี่ก็มีผู้หญิงคนไทย มีรุ่นพี่อยู่กัน2คน แล้วเราก็เข้ามาเป็นคนที่3เป็นคนทำคนที่3ก็คือตอนนั้นน่ะ เราก็ไม่รู้อะไรหรอกค่ะ ภาษาก็ไม่ได้ มาก็ฟังก็ไม่ค่อยไม่รู้เรื่องด้วยซ้ำแล้วทีนี้น่ะ มีผู้ชายเกาหลีคนนึงที่เราเคยโพสต์ว่าสายเปย์เกาหลีสายเปย์แทริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนคนนี้แหละค่ะ เขาซื้อของให้เราบ่อยมากทุกคนซื้อของให้ตลอด แล้ว เขาอย่างเวลาเขาซื้อให้คนอื่นอย่างเงี้ยเขาจะให้ต่อหน้าแต่กับเราน่ะเขาจะมาให้ในห้อง ตอนก่อนจะเอามาให้ในห้องคือเขาเคาะหน้าต่างก่อนเคาะหน้าต่างแบบว่า เรียกเราให้มาให้เอาของเปิดหน้าต่างเอาของอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราอยู่ห้องอีกฝั่งนึงตอนกลางคืนน่ะบ่อยมาก ก็คือเคาะหน้าต่างเอาของให้เราประมาณ 3-4 ทุ่มตลอด บ่อยอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งได้ เราก็เริ่มรู้สึกกลัวและทีนี้น่ะพี่ที่อยู่คนเก่าน่ะตอนแรกพี่เขาก็ยังไม่ได้บอกอะไรเราและทีนี้น่ะพอแบบเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยเล่าให้เราฟังว่า ผู้ชายคนนี้แหละคนเกาหลีคนนี้แหละ เคยทำแบบนี้น่ะกับคนกัมพูชา ที่เคยมาทำงานที่นี่แรงงาน E9 เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันเพราะว่าผู้หญิงคนนั้นเขาก็กลัวเหมือนกันเขาก็โวยวายก็เลยเกิดเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอะไรเงี้ยพี่เขาก็บอกว่าให้เราน่ะระวังตัวไว้ แล้วก็ถ้ามีอะไรก็บอกเฒ่าแก่อะไรเงี้ยค่ะก็พี่เขาก็ยังไม่ได้อยากที่จะ ว่าความใส่ร้ายผู้ชายคนนั้น <coughs> มากมายเพราะว่าเขาก็แค่เตือนเราไว้ก่อนว่า ไม่แน่นะเหตุการณ์อย่างนี้อาจจะเกิดขึ้นกับเราอีกก็ได้พี่เขาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เตือนกันไว้ ทีนี้ ช่วงแรกๆนะเขาก็เอาให้เราแบบซื้อของมาเยอะมากทุกคนถุงน่ะไปหมาดก็คือผลไม้ นมเปรี้ยวนมแบบ ของกินอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาแล้วของใช้ก็ซื้อมาให้บ่อยมากและที่สำคัญก็คือเวลาเอามาให้น่ะเคาะหน้าต่างเรียกฮานา ฮานา เราไม่ตอนแรกๆเราก็ตอบนะทุกคนแต่หลังๆเราไม่อยากเปิดอ่ะเราก็ไม่ตอบ เราไม่ตอบแต่ทีเนี้ยดันแบบดึงหน้าต่างอย่างเงี้ยออกมาเราก็ตกใจไงแบบฮะทำไมถึงกล้าเปิดหน้าต่างเราอ่ะ เราก็เลยเริ่มแบบ รู้สึกไม่โอเคเราก็เลยมาบอกพี่ พี่เขาก็เลยบอกว่าเออถ้าไม่โอเคนะบอกเฒ่าแก่เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยอ่ะโอเค ตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ภาษาให้พี่เขาสอนพูดเราก็ไปบอกเฒ่าแก่ผู้หญิง เฒ่าแก่เรามี2คนนะคะเราจะเรียกเฒ่าแก่ผู้หญิงกับเฒ่าแก่ผู้ชายเราก็บอกเฒ่าแก่ผู้หญิงก่อน เพราะว่าเฒ่าแก่ผู้หญิงจะมีหน้าที่ในการดูแล พวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องต่างๆแล้วก็บอกว่าเฒ่าแก่ ไอคนเนี้ยเราเรียกมันว่าไอยุ่นนะคะทุกคนมันเราเรียกว่าเรียกตามพวกพี่เขาเนาะว่ามันชื่อยุ่นเฒ่าแก่ไอยุ่นน่ะ มาหาเราตอนกลางคืนมาเคาะหน้าต่างแล้วก็เอาของให้เราแกก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก สไตล์เกาหลีทุกคนไม่เป็นไรหรอกพี่เขาเอาของกินมาให้หรือเปล่าพี่เอาขนมมาให้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยบอกว่าก็เอาของกินมาให้แต่เอามาให้ตอนกลางคืนทำไม ถึงไม่ให้ตอนเวลาตอนกลางวันตอนเย็นทำไมถึงเอาไม่ให้เอาทำไมถึงไม่ให้ตอนที่อยู่ชิกตั้งมาให้ในห้องทำไมอะไรอย่างเงี้ย แกก็เลยบอกว่าเราก็เลยบอกว่าเรากลัวเราไม่ชอบเรา ก็เลยบอกแกอย่างนี้บอกว่าเฒ่าแก่แบบเรากลัวนะเราไม่ชอบแล้วเราก็แบบมีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ยแฟนเราก็ไม่ชอบอย่างนี้เหมือนกัน แกก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวเถ้าแก่จะบอกแกให้อะไรอย่างเงี้ย ก็ เราไม่รู้ว่าตอนนั้นว่าเถ้าแก่ผู้หญิงเนี่ยไปบอกแกไหมนะทุกคนเพราะว่าแล้วทีนี้เขาก็หายไปพักนึงเลยหายไปช่วงนึงที่ไม่เอาของมาให้ก็เอาให้คนอื่นแทนอะไรอย่างเงี้ย พอทีนี้ มีอยู่ครั้งนั้นที่พีคที่แบบเป็นครั้งที่สองที่เราแบบไม่ไหวแล้วก็คือเราอยู่ในชิกตั้งอยู่ในโรงอาหารในห้องครัวกับพวกพี่กับน้องเขาอยู่ ทีนี้ ก็คือเอาของน่ะ เราย้ายห้องมาห้องใหม่ใช่ไหมมาห้องฝั่งนี้ เข้ามาในหอพักผู้หญิงแล้วก็เปิดประตูห้องเราเข้ามาเราไม่ได้ล็อกห้อง เข้ามาในห้องเราเปิดประตูห้องเราเข้ามาแล้วก็เอาของมาวางไว้อย่างเงี้ย เราก็เลยแบบแล้วทีนี้พอเรากินข้าวเสร็จเราเข้ามาในห้องเราก็อ้าว ทำไมถึงมีของอยู่ในห้องเรา ที่ไม่ใช่หน้าห้องนะก็คือในห้องเลยอย่างเงี้ยทุกคน ถ้าอย่างสมมติว่าเอาวางไว้หน้าห้องอ่ะเราก็จะแบบไม่อะไรใช่ไหมอันเนี้ยเอาไว้ในห้องเลย แล้วก็มีอยู่ครั้งนึงเคาะหน้าต่าง <coughs> เคาะหน้าต่างแล้วก็เราไม่เปิด เดอะแล้วก็เข้ามาในหอพักผู้หญิงแล้วน้องน่ะอาบน้ำอยู่อาบน้ำเสร็จพอดีนุ่งผ้า ขนหนูเนาะออกจากห้องน้ำมาพอดีน้องก็ตกใจแบบอ่ะเข้ามาที่นี่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วมาเคาะเรียกเราในห้องแล้วก็ไม่ยอมเปิดประตู พี่ก็อยู่ห้องข้างๆเหมือนกันน้องก็เลยแบบว่ามีอะไร เราได้ยินเสียงน้องเขาเราก็เลยแบบ เชี่ยละ น้องแบบเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรีบเปิดประตูออกไปดู แล้วทีเนี้ยก็บอกอ่ะเอาให้อะไรเงี้ยเราเลยแบบ อะไรวะทำไมถึงทำแบบนี้อะไรเงี้ยเราเริ่มแบบไม่โอเคมากๆทุกคนแล้วก็เลยไปบอกเถ้าแก่อีกรอบนึง ว่า แบบมันเกินไปที่เขานะเข้ามาในหอพักผู้หญิงแล้วก็เข้ามาถึงในห้องเราอะไรอย่างเงี้ยมันเกินไปนะทำอย่างเงี้ยคือเราไม่ชอบจริงๆเราไม่ได้อยากได้อะไรแล้วก็บอกแกไปอย่างนี้แล้วก็เลยบอกเถ้าแก่ว่าช่วยบอกเขาให้หน่อยเถอะว่าแบบอย่าทำอย่างนี้กับเราเลยอะไรอย่างเงี้ย เถ้าแก่ผู้หญิงก็แบบเริ่มหน้าเสียเริ่มแบบ อีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยบอกว่าโอเคโอเคเดี๋ยวเถ้าแก่จะบอกให้นะอะไรอย่างเงี้ย อะไรเนี้ยพอครั้งนั้นนะทุกคน พอครั้งนั้นก็คือหายไปเลยยาว เขาไม่เอาของมาให้เราอีกเลยแล้วก็เริ่มทำพฤติกรรมแปลกๆกับเราแบบ ชอบพูดแล้วแบบเหมือนจะด่าเราอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบอะไรวะ เราก็เลยไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจ คือแบบจะบ้าก็ไม่บ้านะบ้าครึ่งๆกลางๆอะทุกคนเราก็เลยแบบเป็นอะไรเนี่ยทำไมถึงแบบไม่ต่างคนต่างอยู่เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วทีนี้นะพอมีอยู่ครั้งนึงเหตุการณ์ครั้งนี้นะเราไม่เคยเล่าให้พี่เขาฟังด้วยซ้ำนะอันนี้พี่ถ้าพี่เขามาดูคลิปก็น่าจะรู้ของเขาทุกคนนี่แหละว่า มันมีอยู่ครั้งนึงเขาเว้นช่วงหายไปแล้วใช่ไหมแล้วเราอยู่ข้างนอกคนเดียวเราอยู่ข้างนอกคนเดียวแล้วทีนี้น่ะ เขาน่ะซื้ออะไรไม่รู้มาให้ แล้วเขาก็เหมือนอยากจะเอาให้เราอะไรเงี้ยเราอยู่ข้างนอกคนเดียวน้องก็อยู่ในห้อง เขาเรียกเรา เขาบอกว่าขอคุยด้วยหน่อยสิ เราก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรจะคุย เราก็เลยบอกแบบนี้ เขาก็เลยบอกว่าเขาเดินตามเรามาทุกคน เดินตามแล้วก็มาดึงเสื้อมันจะมาดึงมือเราน่ะ จะมาดึงมือเราแต่จับโดนเสื้อเราแล้วทีเนี้ยเสื้อเราอ่ะมันเป็นคอวงกลมอย่างนี้ใช่ไหม มันก็ดึงมันก็รั้งไหล่เราไปอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ อะไรเราก็เลยทำแบบนี้มันก็เลยว่าอะไรไม่คุยเราก็เลยพูดอย่างนี้ แล้วทีนี้น่ะพูดเป็นภาษาเกาหลีนะทุกคนแล้วทีนี้น่ะ โชคดีที่ว่าเถ้าแก่น่ะเถ้าแก่ผู้ชายขับรถมาพอดี แล้วก็เลยรีบวิ่งเข้ามาในห้อง ทุกคนแบบเราสั่นแบบเราสั่นเรากลัวเราร้องไห้นะทุกคนครั้งนั้นน่ะ เป็นครั้งที่แบบเราร้องไห้ ร้องไห้จริงๆเราไปบอกน้องว่า แบบช่วยพี่ด้วย แบบ ไอ้ยุ่นมันตามพี่มา มันจะคุยกับพี่พี่ไม่คุยกับมันอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยทำยังไงพี่หนิง แล้วก็เลยบอกว่าเถ้าแก่ก็มาพอดีจะบอกดีไหม แต่ความเราน่ะ ก็คือตอนนั้นเราภาษาเราก็ไม่ได้แล้วเราก็ไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรทุกคนเราก็เลยแบบอยากให้ต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ย ตั้งแต่นั้นมาเราก็ไม่คุยกับอะไรกับเขาอีกเลย ไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปสนใจ แล้วเขาน่ะ ก็ไม่มายุ่งกับเรา แต่พฤติกรรมที่เขาแสดงกับเราน่ะ ออกเชิงออกแนวแบบ เหมือนจะไม่ชอบเราอะไรเงี้ยทุกคน เหมือนจะไม่ชอบเรา เหมือนจะเกลียดเราอะไรเงี้ย แล้วก็เลย เกลียดเถอะ เกลียดไปเถอะ อย่าทำอย่างนี้กับเราเลยอะไรเงี้ย มันมีหลายเหตุการณ์มากที่แบบ มันสอพฤติกรรมถึงการที่เขาคุกคามเราก็คือขับรถตามเราออกจากบ้าน เราขับรถไปเรียน เราเรียนภาษาเกาหลีใช่ไหมคะทุกวันอาทิตย์ เราขับจักรยานออกจากบ้านเพื่อจะไปขึ้นรถเมล์ เราขับจักรยานออกไปนะทุกคนขับรถยนต์นะตามเราไป ถามเราว่าไปไหนเราก็บอกว่าจะไปขึ้นรถเมล์ เราก็รีบเราก็กลัวทนรีบปั่นจักรยานหนีไปป้ายรถเมล์ ตามเรามายันป้ายรถเมล์นะคือโชคดีมากที่รถเมล์มาพอดี ตอนแรกมาถามเราก่อนว่าจะไปไหนมาไปกับพี่ไหมพี่ไปส่งอะไรเงี้ยเราบอกว่าไม่ไปเราจะไปกับเพื่อนเอานัดเพื่อนไว้แล้วก็พูดกับแกอย่างนี้ แกก็เลยมากับพี่มาที่จะไปส่งเราไม่ไปโชคดีที่แบบรถเมล์น่ะขับมาพอดีทุกคนเราก็เลยแบบวิ่งขึ้นรถเมล์แบบรีบวิ่งขึ้นไปเลยนะจักรยานก็ไม่ล็อกไม่เอาอะไรสักอย่างตอนนั้นคือแบบจะหนีก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย คือแบบ เราแสดงพฤติกรรมเพื่อที่จะแบบ ให้เขารู้ว่าเราน่ะไม่ได้มีอะไรกับไม่ได้มีความรู้สึกที่ดีให้เขานะแล้วก็ไม่ได้อยากให้เขาทำอย่างนี้กับเราด้วยเพื่อที่จะได้ให้เขารู้ว่าอย่ามายุ่งกับเราอีก แต่แบบเหมือนเขาแบบว่าเหมือนคิดไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทุกคนทีเนี้ยหลังจากนั้นมานะเขาก็เกลียดเราไปเลยแล้วก็ไม่ได้อะไรแล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วเขาเป็นคนที่แปลกที่แบบคุยคนเดียวพูดคนเดียวแล้วทีเนี้ย พอแบบว่าเรามีช่วงหนึ่งที่เขาน่ะลาออกจากงานไปแล้วเราแบบโหโคตรสบายใจทุกคนแบบ เราแบบโอ้สาธุอโหสิกรรมให้กันนะอะไรที่แบบเคยเกลียดเคยชังอะไรกันที่แบบเคยด่าเคยว่าอะไรกันเราก็เคยด่าเขาเคยบ่นเคยด่าเขา เคยด่าในใจหรือด่าด้วยวาจาก็ดีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอโหสิกรรมให้กันนะตอนนั้นเขาป่วยแล้วเขาก็ ลาออกจากงานไปรักษาตัวอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าแม่งไปแล้วไม่กลับมาแล้วอะไรเงี้ยที่ไหนได้ทุกคน วนกลับมาอีกกลับมาขอนายจ้างกลับมาขอเถ้าแก่ทำงานเราก็เลยแบบ หวังว่ากลับมาครั้งนี้น่ะคงจะแบบไม่เหมือนเดิมนะอะไรเงี้ย นางก็ไม่มายุ่งอะไรกับพวกเราไม่มาอะไรเลยคือพฤติกรรมวีรกรรมนางทุกคนแบบเยอะมากถ้าเล่าชั่วโมงก็ไม่หมดอะจริงๆ แล้วทีนี้น่ะ พอหลังจากเหตุการณ์นั้น พอหลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะเสร็จสิ้นกลับมาแล้วใช่ไหมคะเขากลับมาทำงานก็ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างอยู่เรื่องที่เราโดนคุกคามก็คือจบไปแล้วนะคะก็ต่างคนต่างอยู่ใช่ไหมพอทีนี้น่ะพอเขากลับมาอีกก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้อะไรกัน เราก็ใช้ชีวิตของเราปกติไปนะทีนี้น่ะเขาก็ไม่ได้ซื้อของอะไรมาให้เรานะคะแต่ว่าเอาไปให้น้องแทนเอาไปให้น้องให้เพื่อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย และทีนี้น่ะพฤติกรรมที่เขาแสดงออกถึงที่เขาว่าเขาเกลียดเราที่ทำให้เรารู้เลยก็คือว่า มีน้องผู้ชายคนไทยมาใหม่ ตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงโควิดพอดีแล้วเราต้องมาลงทะเบียนขอเงินเยียวยาโควิดของเขตเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือเรานะทำเป็นเราก็ทำให้เพื่อนทุกคนในโรงงานทำให้เพื่อนข้างนอกด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เรียกน้องผู้ชายตอนเช้าก่อนเข้างาน 8 โมงเราก็เรียกน้องผู้ชายเข้ามาว่า มาเข้ามาห้องพี่ เดี๋ยวพี่จะทำพร้อมกันไปเลย 3-4 คนอะไรอย่างเงี้ยพอลงทะเบียนพร้อมกันไปเลยก็ในห้องน่ะก็มีเรามีพี่อีกคนนึงแล้วมีน้องผู้หญิงอีกคนนึงในทำงานด้วยกันแล้วก็มีน้องผู้ชาย เราก็เรียกน้องเข้ามาเอาโทรศัพท์มาเอา ID card มาลงทะเบียนเสร็จสับปุ๊บน้องมันก็ออกไป มันไปเล่าให้พ่อใหญ่แว่น ไอ้ตาเกาหลีคนนึงคนนี้สนิทกับเรามาก พ่อใหญ่แว่นฟังว่า มีอะไรจะพูดให้ฟัง ไอ้น้องคนนั้นน่ะกับอีฮานาน่ะมีอะไรกันมันไปนอนด้วยกันมา เพราะว่ามันน่ะเห็นน้องคนนั้นน่ะออกจากห้องเราออกจากหอผู้หญิงอย่างเงี้ย เราเลยแบบ เหี้ยอะไรวะ อีกแหละ หาเรื่องอีกแหละ เราก็เลยแบบหลังจากนั้นเราก็เลยช่างแม่งเราก็เลยแบบอธิบายให้เราก็เลยไม่ได้อธิบายเราก็เลยพูดให้ พ่อใหญ่แม่นฟังว่าเราทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยบอกว่า ทำไมตอนเราหลังๆมามันถึงทำพฤติกรรมอย่างนี้กับแกวะเราก็เลยบอกว่าเราก็ไม่รู้ ไอ้ทีเนี้ยเราก็เลยเล่าทั้งหมดให้พ่อใหญ่แว่นฟังว่าที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง แต่ความเกาหลีทุกคนมันเขาก็ยังจะเข้าข้างกันอะไรค่ะ เราถึงบอกว่าเราต้องปกป้องตัวเองไงไอ้ทีนี้น่ะ อ่ะพอน้องผู้ชายมาเสร็จปุ๊บมีเพื่อนคนไทยด้วยกันมาอีกคนนึงคนนี้อายุเท่าเรา คนนี้ไอคนนี้มา คนนี้มา ก็ไปเกลียดเขาตอนแรกทุกคนอย่างน้องผู้ชายคนแรกมาน่ะ ก็คือเขาก็คุยปกตินะซื้อของซื้ออะไรมาให้ก็กินข้าวด้วยกันกินพิซซ่ากินไก่ทอดด้วยกันอะไรเงี้ยเขาซื้อเลี้ยงตลอดอยู่แล้ว แต่พอหลังๆมาน้องผู้ชายมาคุยกับเรามาสนิทกับเราอะไรเงี้ยเริ่มไม่ชอบน้องผู้ชายเวลาทำงานก็ตะคอกใส่ นู่นนี่นั่นใส่น้องเขาก็เลยบอกว่าอ่ะ ทำไมทำพฤติกรรมอย่างนี้วะเราก็เลยก็ช่างแม่งก็บอกน้องว่าช่างมันไม่ต้องไปสนใจมาทำงานของเราไปอะไรเงี้ย ไอ้ทีนี้ พอมีเพื่อนผู้ชายคนไทยมาอีกคนนึงคนนี้ก็สนิทกับเราเหมือนกัน นางก็ไม่ชอบคนนี้เหมือนกัน นางไปบอกพ่อใหญ่แว่นว่า เนี่ยไม่ชอบเราไม่ชอบแฟนเราแล้วก็ไม่ชอบเพื่อนเราคนนี้ แล้วคราวนี้ว่าเราสามคนสนิทกันแต่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบ่งแยกอะทุกคนแบ่งแยกชนชั้นน่ะแบบว่าไม่ชอบสามคนนี้นะทางที่น้องผู้หญิงอีกคนนึงก็สนิทกับเราแต่ก็ไม่ได้บอกว่าไม่ชอบน้องคนนี้อ่ะกลายเป็นว่าไม่ชอบเราไม่ชอบแฟนเราแล้วก็ไม่ชอบ เพื่อนเราอีกคนนึงแล้วก็อ่ะแล้วแต่แล้วก็ สาธุเราก็ไม่ได้อยากให้เธอมาชอบเราหรอกเราก็ไม่ได้ต้องการให้เธอมาชอบเราเธอไม่ใช่พ่อเรานะ เราที่จริงน่ะถ้าแปลเป็นภาษาเหนือน่ะก็คือแรงกว่านี้แต่เราไม่อยากพูด แล้วทีนี้น่ะ เดี๋ยวช่องเราจะแบบโดนแบน <laughs> แล้วทีนี้นะทุกคน แฟนเราน่ะเป็นคนกัมพูชาใช่ไหมคะแฟนเราน่ะคือก่อนเราจะกลับไปต่อวีซ่าน่ะแฟนเรากับเขาน่ะคือทะเลาะกัน นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่เราโดนดูถูกอ่ะมาเริ่มถึงเหตุการณ์ที่ว่าทำไมเราถึงโดนดูถูกยังไงใช่ไหมคะก็คือ เรากับแฟนกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็น้องผู้หญิงที่โรงงานนี่แหละ นั่งกินเหล้าด้วยกันอยู่ในชิตั้งนั่งกินข้าวนั่งคุยกันสนทนากันนั่งจิบเบียร์กันนี่แหละค่ะ แล้วอายุนน่ะก็นั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งกับเด็กเกาหลีอีกคนนึง ทีนี้น่ะแฟนเราก็มาหาเราที่โรงงานก็มานั่งกินข้าวมานั่งคุยกันนี่แหละ แฟนเราน่ะเขาเคยมาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนักศึกษาแลกเปลี่ยนที่เกาหลีเพราะเขาเรียนภาษาเกาหลีมา เขารู้จักวัฒนธรรมเกาหลี และเขารู้จักนิสัยและสันดานของคนเกาหลีดีเพราะเขาคลุกคลีมาตลอด แล้วเขาพูดเกาหลีแล้วก็ฟังภาษาเกาหลีออกเป็นกว่ามากกว่าเราอะทุกคนเกือบ 90% เลยมั้งของเขาอะ ที่ฟังได้ แล้วทีนี้น่ะ พอเราก็นั่งกินข้าวกันอยู่ เราได้ยินแล้วแหละเราเป็นคนหันหลังนั่งให้เขา เขาพูดถึง จู่ๆก็เอ่ยถึงกัมพูชาขึ้นมา จู่ๆก็เอ่ยถึงประเทศไทยขึ้นมา เรากับแฟนตอนนั้นเรายังไม่ได้ภาษาเก่งภาษาเกาหลีใช่ไหมคะเราก็คุยกับแฟนเป็นภาษาไทยบ้างแบบ แฟนก็ยังพูดภาษาไทยไม่ได้แล้วก็เลยคุยอังกฤษคุยเกาหลีคุยไทยนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะอธิบายให้เพื่อนฟังกับน้องฟังว่าเขาพูดว่าอะไร ทีนี้น่ะ เขาก็พูดขึ้นมาว่า ไอ้ ที่เราฟังออกนะพูดประมาณว่า คนไทยกับคนกัมพูชาพูดภาษาเกาหลีเหรอ พูดภาษาอังกฤษเหรออะไรอย่างเงี้ย คุยกันอย่างนี้เหรอ ประมาณเนี้ยทุกคน เราก็เลยแบบ คิดในใจแบบได้แต่เอามือกุมหน้าอกว่าขอให้แฟนเรานะอดทนนะอย่าไปสนใจมันนะ เราพยายามแบบ สาธุนะโมตัสสะพยายามอธิษฐานแบบไม่อยากให้มีเรื่องกันอะไรอย่างงี้ทุกคนแต่ว่า ด้วยความที่คนที่เขาฟังรู้เรื่องทุกอย่างทุกคำน่ะกับเราที่ฟัง รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือความรู้สึกมันก็จะต่างกันด้วยความที่ว่าคนเราอ่ะโดนดูถูกต่อหน้าต่อตาเราได้ยินเข้าหูมานะใครมันจะอดทนได้ถูกไหมแล้วอย่างแฟนเราเป็นคนที่อารมณ์ร้อนมากอย่างเรายังเป็นคนใจเย็นอ่ะยังไม่เท่าไหร่ยังเป็นคนใจเย็นเราก็อดทนได้เราไม่อยากมีเรื่องไม่อยากแบบไปวุ่นวายกับมันอะไรเงี้ยปล่อยมันไป มันก็พูดกับเด็กน้อยเกาหลีว่า แบบพูดเชิงดูถูกเรากับแฟนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้แฟนเราก็เลยลุกไป ก็เลยบอกว่าอย่าทำ มันก็เลยบอกว่าจะลุกไปชนแก้วเฉยๆมันพูดอย่างเงี้ย แล้วแฟนเราก็ลุกไปถือแก้วเบียร์ไปก็บอกว่า พี่ผมขอชนแก้วหน่อยได้ไหม มันหันมาอย่างเงี้ยแล้วมันก็บอกว่า ไม่ชน มันก็ทำหน้าอย่างนี้เลย แล้วทีนี้แฟนก็เลยบอกว่าโอเคไม่ชนก็ไม่ชน งั้นผมขอถามหน่อย พี่มีปัญหาอะไรกับผม พูดเป็นภาษาเกาหลีนะทุกคน มันก็เลยบอกว่ามีปัญหาอะไรมีอะไรอะไรเงี้ยแฟนเราก็เลยขึ้น แบบ ทะเลาะกันแบบแต่ว่าเกาหลีเนี่ยเวลาทะเลาะกันเขาจะแบบไม่ถูกเนื้อต้องตัวกันจะใช้เสียงดังจะแบบทะเลาะโวยวายเอะอะโวยวายอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย นั่นแหละค่ะทุกคน แบบสงครามน้ำลายทะเลาะกันด่ากันแบบทุกคำหยาบออกมาหมดเสียงดังแบบ แล้วแฟนเราคือตัวใหญ่มากแฟนเราสูงกว่าเราแล้วก็ตัวใหญ่กว่าเรามากคือแบบเราก็ ไม่ได้ไม่มีแรงที่จะต้านทานแฟนของตัวเองไว้ แล้วก็เลยไปเรียกเพื่อนเรามาเพื่อนเราออกไปสูบบุหรี่ ก็เลยบอกว่ามาช่วยหน่อยมาช่วย เอามันออกมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ย เราก็เลยบอกว่า เราก็เลยบอกมันว่าบอกว่าโอป้าพออะไรอย่างเงี้ย มันบอกเราไม่ต้องเรียกกูว่าโอป้าเนี่ยโอ้ เราแบบ จ้าโอเค เราจะพูดอย่างเงี้ยนะเราจะเรียกว่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแบบ โอเคมึงได้โอเคเลยก็จะไม่เคารพนับถือกันแล้วใช่ไหมโอเคได้อะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ยเราก็ให้เพื่อนเรามาเอาแฟนเราออกไปคือแฟนเราก็บอกว่าจะห้ามทำไมก็รู้อยู่ว่า มันอ่ะมันก็บอกว่าไม่ต้องมาห้ามจะห้ามทำไมรู้อยู่ว่ามันไม่ทำอยู่แล้วมันไม่ตีจะตีทำไมตีก็เสียเงินตีก็ติดคุก มันแค่จะทำให้รู้ว่าอย่ามาดูถูกต่างชาตินะอย่ามาดูถูกพวกเรานะอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเราให้แฟนเรามาสงบสติอารมณ์ที่ศาลาหลังหอพักเรา ตอนนั้นภาษาเกาหลีเราก็ยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะคนสนทนาก็ยังไม่ได้ วันนั้นตอนนั้นเราอยู่ในชิกตั้งกับน้องผู้หญิงอีกคนนึงน้องที่ทำงานด้วยกันนี่แหละแล้วมันก็อยู่กับ เด็กเกาหลีอายุนน่ะ เราก็เลยบอกน้องว่า พี่ต้องเข้าไปคุยแล้วแหละ น้องก็เลยบอกว่าเอาเลยพี่ หนูจะอยู่ตรงนี้กับพี่ เราก็เลยเข้าไป ไม่รู้ว่าภาษาเกาหลีนะ